สวัสดีครับพี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 17 เซนแหนะครับ ที่บ้านเหลื่อมตำบลบ้านเหลื่อมอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมานะครับบ่อนี้เป็นบ่อแรกนะครับของบริเวณนี้นะครับ แล้วหลังจากบ่อนี้นะเราจะไปต่อบ่อที่2ครับพี่น้องครับ เรามาดูนี่ครับจะมีปลาอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นก็จะเป็นนิลเพียนแล้วก็จะมีกุ้งนะครับ ดู ตาม ลุ้น เดือด ไหม <laughs> ปึ๊บบานเรียบร้อยครับผม วับปูดบึม บึม บึม ปึ๊บบึม ปึ๊บเหลืออีกหนึ่งท่านคือเซียนถือสวบบึม ปลาบึกรอดปลาบึกรอดมา รอดมาทางไหนรอดมาหากล้องหน่อยครับพี่น้อง กติกาวานกี่ผืนครับ
โอ้ยแต่ผืนเดียวมีบองหวานอยู่
ผืนเดียวหมดเมื่อวานครับผืนเดียวปลดคนเดียวครับผม
ไหนป่าที่นี่
อียา อียาอียาอียาแถวนี้ครับพี่น้องขึ้นไปแล้วครับเซียนเต็งหนึ่งครับผมปึ๊บหลวงพ่อโลดหลวงพ่อโลดตามด้วยน้องปอนน้องปอนแล้วเบอร์สัพพชัย ปึ๊บปึ๊บเซียนสัพพชัยปึ๊บปึ๊บเป็นไง ปึ๊บ ไอ้ปื๊ดเอา โตนึงพี่น้องเลย ขนาดบ่อปลาหลายที่สุด ปึ๊บมาเส้นน้องเสื้อสีส้มลุบเรียบร้อยครับผมปื๊ดป้าตามด้วยน้ำเงินปึ๊บบานไปด้วยช่างอากซบปึ๊บเอ้ยย่าเส้นดุนวับบึ้ม ปึ๊บบานกันอีก ฉากที่สองครับเริ่มฉากที่สอง โอ้เส้นเช็ดโชว์กุ้งหน่อยครับเส้นเช็ด เส้นเช็ดครับโชว์กุ้งหน่อยดู กุ้งท่านน่ะโชว์หน่อย โอ้ยกุ้งครับกุ้งได้กี่ตัว ตัวเดียวตัวเดียวครับโอ้กุ้งครับพี่น้องครับเห็นกุ้งแล้วกุ้งกุ้งกุ้งอียาอียาขอบคุณครับขอบคุณครับกระเดวกระเดวกระเดว ปึ๊บปึ๊บเสื้อเขียวครับเสื้อเขียว ปึ๊บเสื้อเขียวเสื้อเขียว มุมนี้โฟกัสหลายๆปากเลยครับพี่น้อง หวานหวานสวบปึ๊บกลับมาดูเขียวพี่น้องเขียว เขียวเขียวโอ้ไม่น่ามีตัวครับพี่น้องปึ๊บมาดูมุมนี้มั่ง ปึ๊บปึ๊บมาดูเส้นถือครับเส้นถือ เส้นถือ สวบบานไปแล้วปึ๊บ เบิร์ดธงชัยแม่กินตายปึ๊บ ปึ๊บเสื้อสีส้มเส้นน้องสวบบานไปด้วยเส้นดุล สวบบึ้ม บอร์ดนี้จะมีสองดุลนะครับพี่น้อง ปึ๊บส้มส้มมุมนี้มุมนี้ สวบบานตามเสียบบึ้ม ปึ๊บปึ๊บเอา ปึ๊บ ปึ๊บทางนี้ครับพี่น้องมีครับเห็นครับนิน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 
ได้เลย ได้ตัวนึงเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนู่นครับมุมนู้นครับของเบิร์ดธงชัยวิ่งตายขึ้นไปแล้ว นู่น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  บ่อนี้จะมีดาราหนึ่งท่านนะครับ มุมนี้มุมนี้
หวานตรงไหน
ปึ๊บ สวบ
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ ดาราฟาร์ม
โฟกัสไปเรื่อยครับโฟกัสไปเรื่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆ
เอาแม่งป่าเลยแหละว่าไอ้เหี้ยหยวนไปบ่อใหม่วะ
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ แม่งโดนไปมันยังกลับมาเขาอยู่
ปึ๊บวางไปด้วยเส้นปอนสวบบึ้มบึ้มตามไปด้วยเต็งหนึ่งชุบ วางไปด้วยเส้นถือสวบบึ้ม ปึ๊บยกขึ้นมาแล้วครับเห็นครับหนึ่งโตหนึ่งโต สุมกลับปุ๊บวางด้วยเส้นนาคสวบบึ้ม
เหียใส่ลูกปุ๋ยกันนะเหียเปลี่ยน เหียใส่ลูกปุ๋ยกันขึ้นกันไม่เปลี่ยน
ปึ๊บปึ๊บขอดูฝั่งนี้หน่อย ไม่มีตัวครับพี่น้อง ไม่กล้าสมหมด
มุมจับกุ้งมัน
มุมนี้มุมนี้ขอดูหน่อยมุมนู้นฮะ สวบสวบไอ้ย่าได้ครับหนึ่งโตครับเส้นหมึกเส้นหมึกวางด้วยหลวงพ่อโรดปึ๊บ สวบเส้นปอนบานซุบโอ้นินครับนิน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  ซุบ ปึ๊บปึ๊บหนึ่งโตครับพี่น้อง ปึ๊บขอดูหน่อยครับเส้นเต็งหนึ่งครับผมแหเขียวแหเขียวเสื้อม่วงฟุบมือซ้ายปื๊ดปาดแรงๆก็โยกเหมือนกันโยกด้วยวะปึ๊บแหมขี่โคนครับผม ปึ๊บบานไปด้วยเส้นดุลสวบ
ให้เช็ดคือเช็ดหลุนวะ
สวบเส้นก้อนสวบเสื้อเขียว
เอาร้อนใหญ่กับร้อนใหญ่ครับ
ปึ๊บเสื้อเขียวหวาน ปึ๊บปึ๊บย่าหลวงพ่อรถหลวงพ่อรถหลวงพ่อรถนินนินนิน ปึ๊บ เป็นไงเป็นไงออกแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวครอบไปแล้วนี่หรอ
ครอบไปครอบไปปึ๊บครอบปึ๊บนั่นครอบไป เป็นไงอยู่ไหมอยู่ไหมออกแล้วนะอยู่ไหม หลวงพ่อรอดอยู่เปล่า เบ็ดยาวเลยนั่นน่ะ
โอ้นี่ป่าเยอะสุด ของผมไม่ได้จักตัว
บ่อนี้ปลาเยอะสุดเลย
เยอะสุดคือไม่ได้ตัว
ปึ๊บ ได้ครับเซนดุลได้ครับผม หนึ่งโตครับเซนดุลเสื้อแดงหนึ่งโต โตบักบัก ว่าไงว่าไงหลวงพ่อรถหลวงพ่อรถตุนวาจากล้องเดินมาหาท่านแล้วนะยกขึ้นมาอยู่ไหมนินท่านน่ะ ตัวเดียวนะ เอาก็ให้มันคนละโตผู้จัด ให้มันคนละโต บานไปด้วยเสื้อแดงปุ๊บแม่กระโดดลงแพ้พี่น้องเลย ปุ๊บนั่นเลยเส้นน้องบอกว่า โตเท่านิ้วหนึ่งหมดเลย เอามาแล้วมาดูบรรยากาศนี้ครับพี่น้องการไล่ปลาครับผม การปลาเขาแห ปุ๊บมา มา
ว่าเป็นไงติดไม่หรอ
ไหนอยู่ไหมออกมายัง โอ้ยน่าละตัวนึงเอาอยู่ในแห ไล่อีกไล่อีกไล่อีก ไล่ไปไล่ไป บรรยากาศยังมุมนี้อยู่นะครับพี่น้อง สายตาผมก็กวาดไปทางอื่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยว มีแหไหนชักมาเป็น ขบวนท่าเนี่ยผมจะหันกล้องไว้กับพี่น้องใจเย็นใจเย็นนี่เนี่ยได้ครับพี่น้องโตนึงพี่น้องเนี่ย โตนึงโตนึงตัวนึงปุ๊บปุ๊บบานไปด้วยเส้นชนสวบบุ่ม มาดูมุมนี้ก็ได้ครับพี่น้องมุมนี้เลย นี่ครับ สามปากสี่ปากกันนี่แหละมา บ่ตึงตังเลยว่าเส้นดุนบอกอ่ะ มาดูโตนี่ก็พี่น้องเลยนี่โตนี่พี่น้องปึ๊บนี่นิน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 สวบ มีไหมตึงตั้งมีไหมเส้นดุนมีตึงตั้งไหม ได้ถ้วย ได้ถ้วยรางวัลด้วย มุมนู้นครับมุมนู้นนู้นสูงไปฮะถ้าต้นมะพร้าวครับผม ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวนู่นนู่นครับเห็นเห็นเห็น นินครับปึ๊บปึ๊บเส้นนองวานปึ๊บ <laughs> เข้าก้านมะพร้าวใบมะพร้าวเลย ฝั่งจะเริ่มนะฮะนั่นครับเต็งหนึ่งครับผม แล้วก็จะมี เส้นหมึกครับ เสื้อเขียว
ฟังเด้อพอได้พ้นยาน้ำกัน
สวบสวบสวบบึม ลุ้นสองเซียนนี่นะฮะเซียนปอและหลวงพ่อโรจน์ครับพี่น้องครับ ปึ๊บซูมซะหน่อย เฮ้ยอะไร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 หลวงพ่อโรจน์อะไร เด็กเล็กเด็กเลี้ยงวัวเด็กเลี้ยงวัวไปทำอะไรอยู่ในน้ำ โอ้อะไรนะ ไอ้รู้ด้วยเลยไหมอะเซนโรจน์ทุนวาจา ปลาอะไรปลาอะไรท่าน
เอาเลยเนี่ยเอามาถึงป่าหุ้ง มีอยู่บัดเพียนน่ะแต่ว่ายังมีหลายอะไรกัน
ปลาอะไรครับท่านตะเพียนเพียนเพียน <laughs> เอาใส่ปากเด้อเอาใส่ปากเสร็จแล้วใส่ปาก
อย่ารอดูถ้ารอดูเรานี่ท่อ
โอ้มุมนี้ครับโอ้โหขยุกขยุยครับฟังกันเลยครับฟังเลย
นี่มาเอาตรงนี้ก็ได้ครับนี่
11 นาทีผ่านไปนะครับเส้นแห่ในเลาะฝั่งนะครับพี่น้องเอ้ย
ต่อจากผมนี่
บรรยากาศครับฝั่งมุมนี้ครับนู่น ฝั่ง สูงไปครับพี่น้องฝั่งแล้ว ไล่ปลาไล่ปลาออกมา เข้าแผลหน่อยโอ้เส้นโลดครับโตใหญ่ครับโตใหญ่เส้นโลด ปึ๊บเข้าไปเรียบร้อยกระชังปึ๊บ ได้ครับได้ครับ สุภชัยสุภชัยได้แล้วสองโตใช่ไหมสุภชัย สองโตสองโต
อันนี้แค่ออเดอร์ครับ นี่แค่บออเดอร์เดี๋ยวมีพักคนนี้
อันนี้แค่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
เดี๋ยวพักคนนี้ครับ
ปึ๊บ
ไม่รู้เลย มีรู้นี่
รวบบานไปด้วยเส้นปอนสวบบึ้ม
ไหนหัวสามอยู่ไหน
<laughs> บ่อสามยาเต็มนู่นเนี่ยนั่นเนี่ยพ่อบ่อสามนั่นเนี่ย โอ้เอา
บ่สามกูว่าอย่าจิ้ม
เซนเบิร์ดธงชัยแม่กินตายครับปลาอะไรครับท่านนะ
ยังจะกดยาไปแล้วอยู่ว่าบ่สาม
สงสัยจะเป็นเพี้ยนครับพี่น้องเพี้ยน
เหนียวออกดอกเอาไว้เอาช็อต น้องปอนไม่ยิบออกดอกเอาไว้เอาช็อต
ปึ๊บปึ๊บ มุมนั้นหน่อยมุมนั้นหน่อยครับ เส้นปอน เส้นกรอนเส้นกรอนขึ้นไปแล้วครับพี่น้องเสื้อเขียวนะ นี่เยอะอู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมานี่เลยปลานอกแหเนี่ย ทันไหมล่ะรุดแล้วเนี่ย ยังอยู่เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน ปลานอกแหเก็บไว้เก็บไว้
ไม่ป่านอกแหเต้ย ไม่ป่านอกแหนี่กู
วันนี้น้อยวันนี้น้อย
ไม้หวานมันน่ะ
ปึ๊บปึ๊บ โฟกัสไปมุมนู้นครับพี่น้องเส้นหมึกเส้นหมึก
ที่เข้าไปช้างครับ
ปึ๊บ
เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน
ปึ๊บ ปึ๊บแม่ปลาเนื้อแข็งครับพี่น้องเลย
สองกระชังเลยไว้วันที่สามบ่อนะสอง
ได้ครับได้ครับผม
แม่งเอ้ย ยอดออกมาสองกระชังนี่เองวะ
ปึ๊บบามเรื่อยเสียนกรอนสวบบึ้ม มุมนี้ก่อนนะครับมุมนี้ก่อนครับผมบรรยากาศ เลาะฟังเลาะฟังครับเลาะฟัง กองเดินทางสักหน่อยครับกองเดินทางปุ๊บวางด้วยสะดุนสวบบึ้ม
ไม่มะขามเทศมาไงมาทางท่อนนึง
เสียหน้าบอกไม้มะขามเทศมายังไงเนี่ยทั้งท่อนเลยวะ ไปเรื่อยๆครับลาดตระเวนลาดตระเวน
ไม่มะขามเทศ
ยาหลวงพ่อโลดเจ้าค่ะ นิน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  เอาว่าไป โอ้เส้นปอนนะคือพวงอายะท่านเนี่ยนะ ปลาอะไรน้อยๆนะ
ทำปนาน
ปอนปลาอะไรครับ
ทำให้มันคือเซียนหน่อย
ปอนปลาอะไรอะตัวเล็กอะ
เซียนหวานปนินเนี่ยนะ มาสามเซียนหวานปนินนะปอน
นิดน้อยนิดน้อย
ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
ลูกพันปลาลูกพันปลา
เสียชื่อเสียชื่อหนึ่งก่อนเนี่ย
มุมนี้สักหน่อยครับพี่น้องมุมนี้ เสียนชิดและเสียนถือ
ไหนฟัง แล้วมีเลขตัว โอ้
แหมรางวัลรางวัลประบูรางวัลประบู เสียนดุลได้ปลาบูแล้วครับ ปลาบู ยกโชว์หน่อยนะครับปลาบูครับผม โอ้บักใหญ่ครับผมถ้าทางจะใหญ่ที่สุดนะครับในบ่อนี่ครับผม ดูซะหน่อยครับพี่น้องปลาบูนั่นแหละครับพี่น้อง
ทองสองใจ
ปลาบูทองสองใจแต่มีนักร้องเลยนะบ่อนี่นะ กล้องสแกนพื้นที่ครับพี่น้อง หัว ช่วงนี้ในระหว่างเก็บเล็กผสมน้อยครับพี่น้อง ปึ๊บลาดตระเวนไปด้วยเซียนดุลบ้านค่ายครับพี่น้องนั่นเลย ปึ๊บหวานเซียนดุล วับบึ้ม <laughs> ยอมพีชีพวันนี้เซียนแห่ยอมพีชีพ สามบ่อสามบ่อ
แค่วานบอแรกก็รู้แล้ว
วันแรกแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นครับพี่น้อง เรียกน้ำย่อยครับเรียกน้ำย่อยเย็นเย็นเราจะพา ท่านไปพบบ่อที่สองและบ่อที่สาม <laughs>
บอกข้าว
บ่อนี้แค่ออเดิร์ฟครับพี่น้องเย็นเย็น เอา เขาไปอยู่ในแห่แล้วครับเซียนสุภชัยเนี่ย
อื่นไม่ได้ปล่อยคิดดูเถอะ
<laughs> เซียนสุภชัย
บอกครับ
บ่นอะไรอยู่ในแห่ เดี๋ยวนะไปกันอีกครับพี่น้องไปกันอีกเราจะกลับมา เมื่อท่านยกแห่ และมีปลา สวบซูมไปด้านนู้นเลยครับพี่น้อง ซูมกลับครับผม ยังไม่พบโต ปุ๊บนู่นล่ะพี่น้องเลย ยังอีกยังไม่เจอโตพี่น้อง ปลานั้นหายาก วันนี้เส้นแห่สู้ๆเส้นแห่สู้ตายเวลา27เสียนที่บ้านเลื่อมวันนี้จะเป็นประวัติศาสตร์แน่นอนเลย
เอาเงินไหนเติมน้ำมันไปบอกพรุ่งนี้วะเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงค่าบัตรเอาเงินเติมน้ำมันก่อน
พรุ่งนี้จะไปเตียงหนึ่งใช่ไหม
เต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามเลยครับ ยักษ์เต็งหนึ่งหรือเต็งสามแหละ
เอาวันนี้เอาหวยไปก่อนครับวันนี้ถูกหวยกันแน่นอน
โอ้ยหวานป่าวันหวยออกหลวงพ่อต้องจำได้ไหม วันทุกบ่อ วันหวยออกนี่ทุกบ่อเลย เออถือหวยก็ไม่ถูกหวานหวานก็บวชจำได้ทุกบอก
สูงมาที่เต็งหนึ่งครับเต็งหนึ่งครับท่านกำลังเล่นอะไรครับเต็งหนึ่งเฮ้ยย่า
แม่งดีนะไม่ซื้อหวยหมด
นินนินครับนินนิน เห็นเซนอ้าบอกว่ามีเต็งสองเต็งสามด้วยเหรอ
ทีมงานเลยใครถูกหวยพวกนี้ก็ยืมเงินจ่ายค่าวัดก่อนเด้อ
ครับโอ้ปะบูใช่ไหมฮะ ครับขอบคุณมากครับพี่รุนครับผมมันมานะครับผม
อีได้ทวงหนี้อีได้ทวงหนี้เติมน้ำมันเอากันเนี่ยบอกเลย
ขอให้ท่านทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญนะครับที่โชว์ปลาให้น้องแลนเดอร์
ใครเป็นหนี้ก็เอามาใช้เด้อไม่มีเงินเติมน้ำมัน
นั่น ของมันลองกันได้ เป็นไงเส้นนำเส้นนองนอนหนูสองท่านเนี่ยอยู่ใต้กันเนี่ย
ไหนเจ้านี่ได้จักตัวเขาป่าตรงนี้ โอ้โหมีได้จักตัวมาไหน ตาย
เส้นน้ำเส้นนองเป็นไง เส้นนองแห่ของท่านเนี่ยสีม่วงสัญลักษณ์แห่งสมหวังหรือผิดหวัง
อะไรนี่
สมหรือผิดโอ้ย สงสัยจะผิดหวังนะพี่น้อง
ทิศแบบไหนใครมาทิศวะ ใครทิศหัวอ่านเถอะ จักใครมาทิศมาเช่าเนี่ย คนทิศน่ะมันหมาน มันไปอยู่บ่อสอง
เราสแกนพื้นที่ไปเรื่อยนะครับผมกำลังจะหาตัวปลาอยู่ครับ เพราะปลานั้นหายากเส้นแห่27เซียน
โอ้ยเดี๋ยวไม่มีแหหวานครับอย่าเพิ่งไป
นู่นนู่น นู่นนู่น
ไปยังไงแหติดไม่เงานี่
เส้นหมึกครับได้โตนึงครับพี่น้อง ผ่านไปแล้วนะครับ20 นาทีครับ27เส้นแห่ครับผมปลาเยอะมากๆเลย โคตรเลย
เหนื่อยไม่ได้ป๋าไม่ว่าไม่ได้เหนื่อยขนของกลับอีกนี่ที่
วัดก็อยู่ห่างบ่อเหลือเกิน
เห็นทุกข์เธอขนของกลับอีกแล้ว
เป็นไงครับเซนปอน ปลาเพียนล่ะครับ
แม่งบวชเบิดเหรียญก็เป่าเหรียญ
ยาสุภชัย สุภชัยครับผมเห็นละซองโตครับผม
บวชเบิดเหรียญก็เป่าแล้ว
รู้สึกว่าแห่นี้จะโดดเด่นกว่าเพื่อนนะครับลองดูได้เห็นละสองโต
โอ้นี่มาแล้วครับสี่แล้วครับสี่แล้วครับสี่แล้วครับ
ดูของเซนอากก็โอ้โหเซนอากเซนอากเซนอากเราโฟกัสท่านอยู่ครับผม
สี่แล้วครับสี่แล้วครับ สี่แล้วครับ สี่แล้วครับสี่แล้วครับ
ทุนวจ๋า1 2 3แล้วปึ๊บ
สี่แล้วครับสี่แล้วครับ
4แล้ว4แล้วเนี่ย5 6 5 5 5แล้ว
หกแล้วครับ
6
หกมีแค่หกเจ็ด
7 7โตครับผม หรูสุดครับ7โตเรามาดูของเซนสุภชัยสมบัติเจริญหน่อยดิ
เจ็ดตัว
หลังจากที่ตายไปแล้วก็เกิดมาใหม่เนี่ย
โอ้ยไม่หวานดอกหวานได้ก็ไม่มีป่า
เป็นไง
นั่งกดอยู่นี่แหละ
โอ้ โหสู้เซนากไม่ได้ครับผม7โตนี่ประมาณ3
ได้หลายของเขาหรอวะ
เนี่ยหลายเขาครับผม
เขาป่าได้หลายของเขาเลยอย่างน้อย
เซนอากยังเป็นผู้นำอยู่นะครับ7โตชาแรกของท่านไม่ใช่ชาแรกชาเข้าป่า มีใครจะมาเกทับอีกหรือเปล่าบอกด้วยจะได้ไปกล้องนะ ไหนไหนมาพี่ไหน
นี่มีได้แจ็คโตไม่เห็นนี่
<laughs> ไหนมีสอง ไหนครับ10ตัวไหนไหน10ตัว
นี่หันไปดู10 ตัว
ไหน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 โอ้10 โตครับผม มากกว่าเซนอาก3ปึ๊บบานไปด้วยเซียนหมึก ตอนนี้ มีคนนำเซนอากแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยป๋าขับของ10 โต ปึ๊บบานไปด้วยเบิร์ดธงชัยแม่งอินตายสวบนะ ท่านเสียงตกว่าเมื่อวานแห่ดีกว่า อยู่ระหว่างขั้นตอนอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่ครับพี่น้องเอ้ย มาหลวงพระโรดบ้านด้วยปุ๊บบึ้ม หลวงพระโรดเจ้าขา ไหนล่ะน้ำลึกปะนั่นเนี่ย23 นาทีผ่านไปนะครับผม ก่อนที่ผมจะปิดคลิปนะครับพี่น้อง27เซียน มีใครมาเกทับเซียนอากหรือเปล่า7โตใหญ่ๆของท่านเนี่ย เซียนดุลครับเซียนดุลครับเราโฟกัสท่านอยู่ครับทุนหัวจ๋าเกทับไหมเกทับไหม มีไหมมีโชว์ไหม มีไหมถ้ามีหันหน้ามาโชว์
นี่มีกุ้งหนึ่งตัว
เอากุ้ย
ไอ้กุ้งนี่
ยาเซนชิดพ่อน้องปอนมากุ้งหนึ่งโตพี่น้องเลย เดี๋ยวนะ ยังนะยังไม่มีใครเอ้ หลวงพ่อโรดหลวงพ่อโรดกี่ตัว4 ตัวแล้วพี่น้องเลยปุ๊บบานไปด้วย สุภชัย ยังฮะเรายังกำลังมองหากันครับว่าใครจะมี แต้มมากกว่า เสียนาคหรือเปล่าครับผม ปึ๊บมาวานด้วยเสียนนองสวบบึ้มตามไปด้วยเสียน้ำเสียน้ำตามไหม เสียน้ำเราโฟกัสกันวางท่าน5 4 3 2 1ทั้งตัวไหมจะทำหน้าปกให้เนี่ยกระโดดลงแพเลยกระโดดลงแพฮะเอ้ยใจไม่ด้านพอ ปึ๊บ ไปเลยเส้นก้อนเส้นก้อน เป็นไงครับเส้นชนเกทับหรือเปล่า มาใส่หน้าเลยครับเส้นชนนนสูง ท่านไม่ยอมให้เห็นหน้าเลยครับ น้ำตื้น เสียน้ำตื้น น้ำลึกไม่กล้ามุดนะครับ ย้ายเลยนี่ <laughs> เสียนมึก อำเภอบัวใหญ่บอกให้ย้าย เดี๋ยวขอตีตัวแห้งๆสักตัวนึงพี่น้อง
เต็งหนึ่งไปต่อ ไปบ่อเต็งหนึ่งเลยดีกว่าวะ
ขยับขยายบ่อเต็งหนึ่งเลย
ไปแม่บ่อเต็งหนึ่งจบเลยปะ
กูน่ะ ขวัญตะวัน สองบ่อเลย
ไปแม่บ่อเต็งหนึ่งสองบ่อ
บึ้ม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเส้นน้ำเอ้ยโตใหญ่ครับเอ้ย ยังพี่น้อง ขอขายแหเส้นดุนบันไค ล่างขี่โคน มาเส้นชิด เส้นชิดพ่อน้องปอนมาดีท่านตีตัวแหงเปล่า ปุ่มโอ้ยหรูสุดครับพี่น้องขอจากลาท่านผู้ชมนะขอจากลาที่27เซนแน่ครับผมพบกับหน่องแลนเดอร์บอใหม่ๆครับพี่น้องขอบคุณครับสำหรับการรับชมบ๊ายบาย